ขอสวัสดีปีใหม่ชาวลัคนาและชาวราศีเมษที่เคารพรักทุกท่านครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องหัวใจนาคากับรายการนาคาทำนายดวงประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เดือนแรกของปีนะครับเราจะมาวิเคราะห์เจาะลึกกันว่าดวงการงานดวงการเงินแล้วก็ดวงความรักของชาวลัคนาราศีเมษในเดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นั้นมีเรื่องราวดีๆอะไรที่น่าสนใจกันบ้างเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมรับฟังเนื้อหาคำพยากรณ์ภายในคลิปพร้อมกันได้เลยครับใครที่เข้ามาแล้วนะครับอยากขอกำลังใจจากแฟนคลับช่องหัวใจนาคาโดยเฉพาะชาวลัคนาราศีเมษครับช่วยกันกดปุ่มติดตามกดปุ่มไลค์นะครับเพื่อเป็นการส่งกำลังใจดีๆให้กับช่องหัวใจนาคาของเรานั่นเองครับผมขอเริ่มต้นวิเคราะห์พยากรณ์เกี่ยวกับเรื่องของดวงการงานก่อนเลยนะครับแล้วค่อยไปต่อกันในเรื่องของการเงินและปิดท้ายกันด้วยดวงความรักนั่นเองครับสำหรับดวงการงานชาวลัคนาและชาวราศีเมษนะครับท่านมีดาวพระเสาร์เป็นเจ้าเรือนการงานในเดือนนี้นะครับดาวพระเสาร์ยังคงอยู่ที่เรือนภพลาภะโชคลาภนะครับอยู่ร่วมกับดาวพระราหูเจ้าเรือนลาภะโชคลาภนะครับและยังเป็นคู่มิตรกันด้วยส่งผลนะครับทำให้ชาวลัคนาราศีเมษในเรื่องของงานต้นปีเลยนะครับก็ยังคงมีโอกาสดีนะครับในเรื่องของการได้ผลประโยชน์ผลกำไรตอบแทนจากงานที่ทำนะครับเรียกว่าลงทุนทำอะไรไปก็มีโอกาสจะได้รับตอบแทนกลับมาค่อนข้างเยอะนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของผลประโยชน์ลาภลอยนะเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานนะครับก็ถือว่าดวงการงานชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับแต่ว่าในเรื่องของดาวประจำตัวได้แก่ดาวพระอังคารตอนนี้อยู่เรือนภพสุภะปกติเนี่ยตนุมาสุภะเนี่ยค่อนข้างดีนะนะครับสุภะคือความสำเร็จชื่อเสียงโด่งดังเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยนะครับในเรื่องของดาวประจำตัวแล้วก็ในเรื่องของงานเนี่ยมีโอกาสโด่งดังมีชื่อเสียงด้วยนะครับหรือว่าในธุรกิจแวดวงการทำงานก็เรียกว่าจะมีคนรู้จักนั่นเองนะครับมีโอกาสที่งานจะไปได้ดีนะครับตำแหน่งหน้าที่การงานก็จะไปได้ดีด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองครับแต่ทีนี้นะครับพอเรามาดูในเรื่องของรายละเอียดต่างๆแล้วเนี่ยที่เรือนสุภะเนี่ยนะครับมันไม่ได้มีดาวพระอังคารอยู่ดวงเดียวนะมันมีดาวพระศุกร์ครับซึ่งเป็นเจ้าเรือนปัตตนิและเจ้าเรือนการเงินอยู่ร่วมด้วยดาวการเงินกับดาวประจำตัวอยู่ด้วยกันนะครับก็ทำให้ชาวราศีเมษนั้นมีโอกาสในเรื่องของเงินทองที่กำลังจะไหลมาเทมานะนะครับแล้วก็ดาวพระศุกร์เจอดาวพระพุธหกสี่เป็นคู่ธาตุน้ำดาวพระพุธเป็นเจ้าเรือนสหัชชะนะครับหมายถึงว่ามีโอกาสได้เข้าสังคมพบปะผู้คนมากหน้าหลายตานะครับแต่ก็ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของคำพูดคำจาด้วยเพราะสามกับสี่เป็นคู่วาจาพูดตรงพูดแรงนะครับทำให้ชาวราศีเมษเนี่ยมักจะมีปัญหาเกี่ยวกับคำพูดบ่อยครั้งด้วยเช่นเดียวกันมันก็คือเรื่องของการพูดความจริงแหละแต่ว่ามนุษย์เรามักยอมรับความจริงไม่ค่อยได้นะครับมันก็เลยอาจจะเป็นผลเสียนิดนึงนะแต่ว่ามันไม่ได้เสียหายอะไรมากมายขนาดนั้นนะครับ ต่อมานะครับดาวดวงนี้ครับดาวพระอาทิตย์เนี่ยนะครับเป็นดาวที่ดีดวงหนึ่งนะอยู่กับดาวพระพุธเนี่ยหนึ่งสี่เป็นคู่ประชาสัมพันธ์หนึ่งหกเป็นคู่สมผลกันนะครับชาวราศีเมษเนี่ยนะครับในเรื่องเกี่ยวกับเพื่อนร่วมงานเนี่ยดีเกี่ยวกับเรื่องเพศตรงข้ามดีหุ้นส่วนการทำงานก็ถือว่าดี แต่เรื่องของบริวารครับดาวพระอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนบริวารเนี่ยเจอดาวพระอังคารหนึ่งกับสามเป็นคู่ศัตรูคู่บริวารคู่ทะเลาะเบาะแว้งกันเพราะฉะนั้นในเรื่องการทำงานก็ให้ระมัดระวังการกระทบกระทั่งมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งมีศัตรูเป็นคนที่อายุน้อยกว่านะครับหรือถ้าเกิดใครเป็นคุณพ่อคุณแม่นะช่วงนี้ให้ระวังสัตว์เลี้ยงนะครับให้ระวังบุตรหลานมีเกณฑ์เจ็บป่วยผ่าตัดผ่าเจาะร่างกายเสียเลือดเสียเนื้อในช่วงนี้ด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองครับต่อมาวันที่สิบเอ็ดมกราคมครับดาวพระพุธครับเป็นเจ้าเรือนภพสหัชชะและเป็นเจ้าเรือนอริจะโคจรออกจากเรือนสุภะมาทับเรือนกัมมะเรือนการงานข้อดีครับสหัชชะมากัมมะเนี่ยส่งผลเกี่ยวกับเรื่องของ การทำงานที่เป็นกลุ่มเป็นทีมนะครับการทำงานร่วมกับคนอื่นมีโอกาสได้เข้าสังคมใหม่ๆนะครับมีโอกาสได้พบคนมากหน้าหลายตามีโอกาสจะได้เจอเพื่อนนะครับอ่าเรียกว่าคนที่ตำแหน่งหน้าที่การงานหรือสังคมที่ดีกว่านะครับเข้ามานั่นเองเนาะหรือนะครับอ่าในอีกมุมนึงนะพฤหัสเนี่ยเป็นเจ้าเรือนวีนาศมาทับสหัชชะนะครับอาจจะเป็นเพื่อนเก่าเพื่อนแก่นะครับเพื่อนที่เคยรู้จักในอดีตเพื่อนที่เป็นเพื่อนเฉพาะกลุ่มของท่านอะไรประมาณนี้นะครับจะได้เจอกันนะก็ถือว่าเป็นช่วงที่ดีแต่แน่นอนครับใครที่ตกงานนะครับหรือต้องการหางานอะไรต่างๆเนี่ยดาวสหัชชะมาทับเรือนการงานลองปรึกษาเพื่อนถามเพื่อนถามคนรอบตัวดูนะครับท่านมีโอกาสจะได้งานจากเพื่อนคนรอบตัวแล้วก็นะครับการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมจะดีปรึกษาเพื่อนจ่ายงานให้เพื่อนช่วยทำบริหารงานร่วมกันในช่วงนี้จะโดดเด่นดีมากๆนั่นเองครับและมาวันที่สิบสี่มกราคมดาวพระอาทิตย์ครับเป็นเจ้าเรือนบริวารจะโคจรออกจากเรือนสุภะมาอยู่เรือนกัมมะเรือนการงานออกจากดาวพระอังคารมาแล้วครับชาวลัคนาราศีเมษนะครับในเรื่องบริวารลูกน้องก็จะกลับมาดีนะครับมีโอกาสได้บริวารใหม่ลูกน้องใหม่เข้ามาในการทำงานนะมีโอกาสได้เซ็นเอกสารเซ็นสัญญาเกี่ยวกับเรื่องของการเริ่มต้นโปรเจกต์งานหรือว่าการเซ็นสัญญาซื้อขายเกี่ยวกับการเริ่มต้นธุรกิจอะไรต่างๆพวกนี้หรือการเจรจาดีลงานพูดคุยขายของนะครับหนึ่งสี่มันเป็นคู่ประชาสัมพันธ์เพราะฉะนั้นงานด้านเอกสารงานด้านการขายงานที่ต้องใช้คำพูดการติดต่อดีลต่างๆสิบสี่มกราคมเป็นต้นไปนะครับเรียกว่าวาจาเนี่ยพูดอะไรก็จะประสบความสำเร็จนั่นเองครับและมาวันที่สิบห้ามกราคมครับดาวพระอังคารและดาวพระศุกร์เนาะดาวพระศุกร์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนการเงินและเป็นเจ้าเรือนปัตตานีคู่ของเพศตรงข้ามนะครับและดาวพระอังคารเนี่ยเป็นเจ้าเรือนตนุนะครับหรือว่าดาวประจำตัวเนี่ยจะโคจรมาทับเรือนการงานนะครับเอาทีละเรื่องก่อนเอาดาวพระศุกร์ก่อนนะครับดาวพระศุกร์เจ้าเรือนการเงินนะครับทับเรือนการงานนั่นก็บ่งบอกว่าธุรกิจงานท่านเนี่ยจะมีผลประโยชน์ด้านการเงินเข้ามาเยอะมากเลยนะธุรกิจกำลังไปได้ดีเงินทองกำลังไปได้ดีนะครับนะหยิบจับทำอะไรก็มักจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการดำเนินด้านหน้าที่การงานนะครับ ส่วนข้อเสียครับดาวพระอังคารโคจรมาด้วยมันก็ยังเป็นหนึ่งกับสามอยู่ที่เรือนกัมมะข้อเสียก็คือให้ระมัดระวังการทะเลาะเบาะแว้งนะครับกับบริวารในที่ทำงานเหมือนเดิมแต่ครั้งนี้จะหนักขึ้นมาหน่อยนั่นเองเนาะนะครับบวกกับดาวพระอังคารเป็นเจ้าเรือนมรณะมรณะมาทับการงานบางคนก็มีเกณฑ์เรื่องเกี่ยวกับการตัดสินใจเปลี่ยนงานย้ายงานในช่วงนี้หรือการทำงานของท่านมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางไกลการอยู่ไม่ติดที่นะครับหรืออาจจะมีงานข่าวดีจากแดนไกลต้องไปต่างประเทศหรือว่ามีงานจากต่างประเทศเข้ามาอะไรประมาณนี้ก็ถือว่ามีทั้งเรื่องดีนะครับแล้วก็เรื่องที่ต้องระวังเนาะเรื่องที่ต้องระวังก็คือเรื่องของบริวารนะครับแล้วก็เรื่องของการเปลี่ยนแปลงในกรณีที่ท่านไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงอาจจะไม่ดีแต่ถ้าเกิดใครที่รอจังหวะเกี่ยวกับเรื่องการเปลี่ยนแปลงนะตั้งแต่สิบห้ามกราคมเป็นต้นไปท่านมีโอกาสเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องงานเข้ามานั่นเองครับแล้วมาวันที่สามสิบมกราคมครับดาวพระพุธครับเป็นเจ้าเรือนสหัชชะจะโคจรไปตกเรือนลาภะนะครับข้อดีเลยลาภะไปสหัชชะมีเกณฑ์จะมีโชคมีลาภนะครับมีข่าวดีด้านโชคมาจากเพื่อนคนรอบตัวข้อเสียครับดาวพระพุธกับดาวพระราหูสี่แปดเป็นคู่ศัตรูเป็นคู่หนี้สินกันเพราะฉะนั้นช่วงนี้อย่าให้เพื่อนยืมเงินนะครับอ่าแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับระวังเกี่ยวกับผลประโยชน์ถ้าเกิดทำอะไรร่วมกันนะช่วงนี้จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องผลประโยชน์การเงินหนี้สินมันจะทำให้ท่านกับเพื่อนเนี่ยทะเลาะกันนะครับเพราะผลประโยชน์ในเรื่องของ บางอย่างละกันเนาะมันเป็นผลประโยชน์บางอย่างโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของงานนั่นเองนะอันนี้ก็ระมัดระวังในช่วงของปลายเดือนมกราคมมีโอกาสจะทะเลาะกับเพื่อนนะเกี่ยวกับผลประโยชน์ในเรื่องของการทำงานนั่นเองครับชาวลัคนาราศีเมษให้ไปทำบุญเสริมพลังดวงเสริมพลังดาวกันนิดหนึ่งนะครับให้ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการบริจาคเงินซื้อโลงศพให้แก่ศพไร้ญาติทำบุญในวันเสาร์ได้ยิ่งดีเลยนะทำบุญเป็นจำนวนเงินนะครับก็ขอให้ลงท้ายด้วยเลขสิบเช่นสิบบาทหนึ่งร้อยสิบบาทก็ได้ครับส่วนเรื่องการหาวัตถุมงคลดีๆนะครับเปิดดวงหนุนดวงเสริมดวงชะตานำบูชาติดตัวเพื่อเปิดดวงด้านการงานนะครับก็ต้องเป็นเกี่ยวกับเรื่องของสายยานพญานาคราชนะครับดาวพระเสาร์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนการงานดาวพระเสาร์คือสายยานพญานาคราชอยู่แล้วนะใครสนใจนะครับเกี่ยวกับบ่วงนาคบาทที่ขึ้นชื่อเกี่ยวกับเรื่องของการมีกินมีใช้ไม่มีอดนะนะครับแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของการปราบศัตรูอุปสรรคทั้งปวงด้วยใครสนใจยังไงก็สามารถแอด ไอ ดี ไลน์เข้ามาติดต่อสอบถามแอดมินของเราเข้ามาได้เลยนะครับ ส่วนในเรื่องของการเงินนะครับดาวการเงินชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยได้แก่ดาวพระศุกร์นะครับส่วนดาวโชคลาภเนี่ยก็คือดาวพระราหูในเรื่องของดาวโชคลาภก็บอกไปแล้วนะครับตั้งแต่ในเรื่องของดวงการงานว่าดาวพระราหูเจ้าเรือนโชคลาภอยู่กับดาวพระเสาร์เจ้าเรือนการงานธุรกิจงานต่างๆก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับมีโอกาสเติบโตประสบความสำเร็จร่ำรวยเงินทองส่วนดาวการเงินดาวพระศุกร์ตอนนี้อยู่เรือนภพสุภะนะครับออกจากมรณะมาแล้วก็ถือว่าดวงการเงินชาวลัคนาราศีเมษจะพลิกฟื้นในตั้งแต่เดือนมกราคมเป็นต้นไป มีโอกาสเงินทองไหลมาเทมานะครับมีโอกาสประสบความสำเร็จสมหวังนะครับไหลมาเทมาจากอะไรก็จากดาวพระศุกร์กับดาวพระพุธอยู่ด้วยกันหก สี่เป็นคู่ธาตุน้ำเห็นไหมว่ามันหาเงินไหลลื่นนะครับเป็นคู่ธาตุหนึ่งกับหกอีกนะครับดาวพระอาทิตย์เนี่ยเลขหนึ่งเนี่ยเป็นดาวบริวารนะครับดาวพระศุกร์เป็นดาวการเงินก็มีโอกาสจะมีโชคมีลาภนะครับมาจากบริวารเช่นเดียวกันแต่ก็ต้องระวังการทะเลาะกันนะครับในเรื่องผลประโยชน์เหมือนเดิมเลยนะเรื่องของบริวารนะครับแต่ในยังไงในเรื่องของการเงินเราต้องแยกออกนะเรื่องการเงินถือว่าเดือนนี้นะครับหก สี่เนี่ยค่อนข้างดีเงินทองไหลมาเทมาหนึ่ง หกเป็นคู่สมพลก็มีโอกาสนะครับเรียกว่าจะร่ำรวยเงินทองนะครับไหลมาเทมานั่นแหละเนาะและมาวันที่สิบห้ามกราคมดาวพระศุกร์นะครับจะโคจรไปอยู่เรือนภพกัมมะเรือนการงานได้มาตรฐานทางโหราศาสตร์ที่เรียกว่าเทวีโชคครับชาวราศีเมษนะครับในช่วงนี้นะจะมีโอกาสจะมีสตรีเพศหรือเพศหญิงนะครับได้โชคลาภนะครับมาจากสตรีเพศในที่ทำงานนะครับถ้าท่านมีหัวหน้าเป็นผู้หญิงก็ถือว่าเดือนนี้โชคดีนะนะครับถ้าเกิดท่านเป็นผู้หญิงอยู่แล้วก็อาจจะเป็นตัวท่านก็ได้นะครับท่านจะมีความสำเร็จมีชื่อเสียงนะครับหรืออาจจะมีเกี่ยวกับเรื่องของเพศเดียวกันนะครับจะนำมาซึ่งโชคลาภด้านงานด้านเงินยังไงชาวราศีเมษนะครับเรื่องดวงการเงินดาวไม่ได้ตกอริมรณวินาศก็ถือว่าเดือนนี้เงินทองก็ยังคงไหลมาเทมาอยู่นั่นเองนะครับและมาวันที่สามสิบมกราคมดาวพระพุธเจ้าเรือนสหัชชะและเจ้าเรือนอริจะโคจรไปตกเรือนภพลาภะครับช่วงนี้ให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของการถูกหลอกถูกหักหลังจากเพื่อนสนิทคนใกล้ตัวนะครับมีโอกาสเป็นหนี้เป็นสินมีโอกาสถูกหลอกนะครับให้ลงทุนทำอะไรต่างๆมันมีโอกาสจะสูญเสียเงินก้อนใหญ่นั่นเองนะอันนี้ระวังไว้แล้วกันในเรื่องการเงินนะครับชาวลัคนาราศีเมษครับไปทำบุญเสริมพลังดวงเสริมพลังดาวนะครับให้ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการบริจาคน้ำดื่มนะครับดาวพระศุกร์เนี่ยเป็นดาวธาตุน้ำเป็นน้ำฝนน้ำสะอาดน้ำที่ผ่านการกลั่นกรองแล้วก็ไปทำบุญน้ำดื่มนะครับเป็นขวดๆเนาะไปถวายสักยี่สิบเอ็ดขวดยี่สิบเอ็ดแพ็คก็ได้ทำไมต้องยี่สิบเอ็ดล่ะนะครับก็เลขยี่สิบเอ็ดเป็นกำลังของดาวพระศุกร์เจ้าเรือนภพการเงินของท่านนั่นเองครับส่วนเรื่องของวัตถุมงคลเปิดดวงเสริมดวงครับดาวพระศุกร์เนี่ยนะครับก็ต้องแนะนำเป็นพระพิฆเนศชาวลัคนาราศีเมษครับดาวการเงินท่านนะครับก็คือดาวพระศุกร์เนาะบูชาพระพิฆเนศหาพระพิฆเนศบูชาติดตัวเพื่อเปิดดวงเสริมดวงด้านการเงินโดยเฉพาะเทพพระพิฆเนศครับท่านเป็นเทพเจ้าแห่งความร่ำรวยแห่งความสำเร็จใครสนใจยังไงก็สามารถแอด ไอ ดี ไลน์เข้ามาติดต่อสอบถามแอดมินของเราเข้ามาได้เลยนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักครับดาวความรักกับดาวการเงินเนี่ยเป็นดาวดวงเดียวกันนะในช่วงเดือนที่ผ่านมาชาวราศีเมษไม่ค่อยดีเรื่องของความรักนะครับแต่จากนี้ไปความรักจะค่อนข้างดีถ้าท่านเป็นคนโสดครับเดือนมกราคมนี้หกกับสามเนี่ยเป็นคู่เสน่ห์กันโดยตรงนะครับเดือนนี้จะค่อนข้างมีเสน่ห์รุนแรงนะครับค่อนข้างจะมี แรงดึงดูดนะครับเพศตรงข้ามเข้ามาใครที่นะครับเรียกว่าไม่ได้เจอใครมานานแล้วช่วงนี้มีโอกาสได้เจอคนที่ถูกใจหรือใครที่คบกันมานานนะครับทะเลาะกันบ่อยต้องการง้อแฟนก็สามารถทำได้ในช่วงนี้หรือนะครับใครอยากจะขอแฟนแต่งงานก็สามารถขอได้ตั้งแต่วันที่ห้ามกราคมเป็นต้นไปมีโอกาสมีข่าวดีเกี่ยวกับงานวิวาห์หรือการเลื่อนสถานะความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ดีขึ้นมั่นคงขึ้นนั่นเองนะครับถ้าท่านโสดสนิทเลยนะก็เรียกว่าเดือนนี้มีโอกาสพบเจอนะครับเจออย่างไรนะครับก็มาไล่กันทีละอย่างเลยหกกับสี่ สี่คืออะไรคือสหัชชะนะครับโดยผ่านเพื่อนเพื่อนแนะนำให้รู้จักถ้าจะมีคนเข้ามานะอาจจะเป็นเพื่อนนะครับเพื่อนแนะนำหรือว่าอาจจะเป็นเพื่อนของท่านนะครับต่อมานะครับหกกับสาม สามคืออะไรนะครับดาวพระอังคารคือดาวประจำตัวนะครับแล้วก็ดาวพระอังคารเป็นเจ้าเรือนมรณะมรณะคืออะไรแดนไกลต่างถิ่นต่างแดนนะครับก็อาจจะเป็นการเล่นสื่อโซเชียลมีเดียนะครับสื่อออนไลน์หรืออาจจะเป็นคนที่เป็นพ่อไม้แม่ไม้ต่างชาติต่างภาษาไปก็ได้เช่นเดียวกันนะครับต่อมาดาวพระอาทิตย์ครับหกกับหนึ่งเป็นคู่สมพลกันดาวพระอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนปุตตะบริวารอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าด้วยหรือไม่อาจจะเป็นคนที่ตำแหน่งหน้าที่การงานน้อยกว่าท่านต่ำกว่าท่านก็ได้นั่นเองนะครับเนาะส่วนคนที่มีคนคุยอยู่บ้างแล้วหรือมีแฟนอยู่แล้วเนี่ยอันนี้ต้องระมัดระวังมีเกณฑ์การทะเลาะกันนะครับเพราะช่วงนี้จะเสน่ห์แรงเป็นพิเศษนะชาวราศีเมษครับและมาวันที่สิบห้ามกราคมดาวพระศุกร์ครับเจ้าเรือนภพคนรักคู่ครองจะโคจรมาตกเรือนกัมมะได้มาตรฐานเทวีโชคนะครับชาวราศีเมษถ้ายังไม่มีคนเข้ามาอีกช่วงนี้นะครับจะเด่นที่สุดเลยเพราะดาวมีกำลังมาตรฐานเทวีโชคและมาตกเรือนการงานนะครับจะเจอกันโดยผ่านการทำงานและทีเนี้ยนะครับเป็นคนในสถานที่ทำงานหรือว่าการไปติดต่อดีลงานประสานงานอะไรต่างๆแล้วมันเกิดเจอแล้วรู้สึกชอบรู้สึกประทับใจนะครับก็ทำให้ชาวราศีเมษในเดือนนี้นะครับถ้าในช่วงหนึ่งถึงสิบห้าเนี่ยก็มีโอกาสเจอนะครับแต่ว่ามันจะเป็นดวงโดดเด่นเกี่ยวกับคนที่มีคนคุยอยู่บ้างแล้วนะครับหรือมีสถานะเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์อยู่บ้างแล้วแล้วขอกันเป็นแฟนขอแต่งงานอะไรประมาณนี้ถ้าคนโสดเลยเนี่ยนะครับจะเด่นก็คือสิบห้ามกราคมจะเจอได้ผ่านการทำงานหรือในสถานที่ทำงานนั่นเองครับอันนี้ก็เป็นในเรื่องของจังหวะจากโคนการโคจรของดาวแต่ละดวงเนาะใครที่นะครับรับฟังอยู่ก็ลองไปพิจารณานะครับดูตามนี้ดูแล้วกันอาจจะไม่ได้เป๊ะๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็มีโอกาสจะเป็นไปในทิศทางด้านนี้นะครับเพราะว่าผมไม่สามารถที่จะลงรายละเอียดลึกได้เพราะดวงของแต่ละคนดาวแต่ละดวงตอนเกิดไม่เหมือนกันนั่นเองครับชาวลัคนาราศีเมษไปทำบุญเสริมพลังดวงเสริมพลังดาวกันนิดนึงครับให้ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการบริจาคน้ำดื่มนะครับเหมือนกับเรื่องการเงินได้เลยนะครับสักยี่สิบเอ็ดขวดยี่สิบเอ็ดแพ็คทำบุญในวันศุกร์ได้ยิ่งดีครับส่วนเรื่องของวัตถุมงคลเปิดดวงเสริมดวงชะตาก็แนะนำบูชาเป็นสีผึ้งสีผึ้งมหาเสน่ห์จากช่องหัวใจนาคาของเรานะ อันนี้นะครับผ่านพิธีพุทธาเทวาภิเษกแล้วนะครับโดยเฉพาะการวางฤกษ์งามยามดีทำถูกต้องตามตำรับตำราโบราณทุกขั้นตอนมีพิธีพุทธาเทวาภิเษกถูกต้องนะครับมีครูบาอาจารย์ทั้งฝ่ายพระสงฆ์ฝ่ายฆราวาสทำพิธีพุทธาเทวาภิเษกให้ใครสนใจสีผึ้งครับสายเสน่ห์เมตตามหานิยมนะครับมีเสน่ห์ไม่รู้ใครเกี่ยวกับการเจรจาว่าความนะครับการติดต่อดีลงานใช้ได้สารพัดประโยชน์เลยสามารถแอด ไอ ดี ไลน์เข้ามาติดต่อสอบถามบูชาจากแอดมินของเราเข้ามาได้เลยครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ